แถลงข่าวการจัดงาน PATTAYA COUNTDOWN 2025 โดยผู้จัดงานพร้อมเนรมิตพื้นที่ชายหาดเมืองพัทยา ดินแดนสุดมหัศจรรย์ เพื่อเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่การท่องเที่ยวเมืองพัทยา พร้อมยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวในพื้นที่ สู่การท่องเที่ยวระดับโลก ภายในงานเต็มอิ่มกับกิจกรรมต่างๆ ตลอด 3 วัน 3 คืน ตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรี พร้อมโปรดักชั่นแสงสีเสียงจัดเต็มอย่างยิ่งใหญ่ ชมฟรีตลอดงาน พร้อมรับชมถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีโทรทัศน์โมโน 29 ในคืนวันที่ 31 ธันวาคม นอกจากนี้ยังมีรางวัลใหญ่รถปิกอัพ Isuzu D-Max มูลค่ากว่า 770,000 บาท และของรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท ที่ทางผู้จัดงานเตรียมมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ ให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้ลุ้นรับรางวัลอีกด้วยค่ะ
ครับก็ปีนี้นะครับก็มั่นใจได้นะครับว่าในการทำงานร่วมกันนะครับทั้งอบจทั้งทททแล้วก็ที่สำคัญคือทางโมโน 29นะครับร่วมกับภาคีพันธมิตรนะครับก็จะจัดยิ่งใหญ่เหมือนทุกๆปีนะครับซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่2แล้วที่เราได้ย้ายจากการจัดงานที่พื้นที่แหลมบาลีฮายเนี่ยมาอยู่ที่ชายหาดพัทยาซึ่งมีความเหมาะสมนะครับทั้งความสวยงามของชายหาดนะครับทางเท้าที่ได้ทำใหม่นะครับรวมถึงการที่มีร้านอาหารที่สามารถที่จะไปจัดตั้งได้กว่า70 บูธ 700 บูธนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยนอกจากได้มาชมคอนเสิร์ตนะครับมาดูกิจกรรมต่างๆแล้วเนี่ยนะครับก็ยังได้มาเลือกทานอาหารนะครับได้ทั้งตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปเลยครับ จริงๆตามตัวเลขที่เราได้จัดงานใหญ่ๆมาอย่างปีที่แล้วของงานเคาน์ดาวน์เนี่ยก็กว่าแสนคนนะครับหรือแม้กระทั่งงานเทศกาลพลุนานาชาติที่เพิ่งจบไปเนี่ยตัวเลขจากทททเนี่ยก็ประมาณ 400,000 กว่าคนใน2วันนะครับดังนั้นเนี่ยเรามีพื้นที่ที่สามารถที่จะรองรับนะครับ พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเราก็ให้ความสำคัญอย่างมากก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ครับก็ปีนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็ร่วมกับเมืองพัทยานะครับแล้วก็โมโน 29 แล้วก็ทางพันธมิตรนะครับเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับซึ่งเรามั่นใจว่าปีนี้งาน PATTAYA COUNTDOWN 2025 นะครับก็จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมานะครับก็ตามที่ทางท่านนายกปรเมศได้พูดถึงนะครับว่าเราสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้หลายแสนคนแน่นอนนะครับแล้วก็ปีนี้ทางจังหวัดชลบุรีเองก็มีการเตรียมพร้อมในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยเรื่องการจราจรแล้วก็เรื่องต่างๆนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มาเคาน์ดาวน์อย่างมีความสุขที่พัทยาจังหวัดชลบุรีครับ
การท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานพัทยานะครับก็ ส่งเสริมแล้วก็กิจกรรม ทั้งหลายในเมืองพัทยานะครับทั้งภาครัฐและเอกชนที่ร่วมจัดงานเนี่ยทท.ก็ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ทำประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ทั้ง โซเชียลเน็ตเวิร์ก ทุกรูปแบบนะครับเรามีคลิปประชาสัมพันธ์มีทั้งข้อความรูปภาพนะครับแล้วก็ เราสนับสนุนในการจัดกิจกรรมนำนักท่องเที่ยวมาในพื้นที่ด้วยนะครับอาจจะอยู่ในรูปแบบของเป็นคาราวานทัวร์เป็นนักท่องเที่ยวทัวร์เข้ามาแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเรามีสำนักงานสาขาอยู่ในต่างประเทศนะครับเราก็ส่งข้อมูลกิจกรรมที่น่าสนใจที่ยิ่งใหญ่ของเมืองพัทยาให้สำนักงานสาขาในต่างประเทศช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับก็จะทำให้ได้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรู้จักเมืองพัทยาก็เดินทางไปท่องเที่ยวเมืองพัทยามากขึ้น
ก็สำหรับของรางวัลนะคะ ผู้ที่มาร่วมงานนะคะ PATTAYA COUNTDOWN 2025 ในปีนี้นะคะ ก็มีสุดลุ้นนะคะ รถปิกอัพ Isuzu D-Max รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เครื่องยนต์ใหม่ 2.2 DDI Max Force ค่ะ มูลค่ารางวัลคือ 777,000 บาทค่ะ
เรียกว่ามาสนุกและได้ของรางวัลแน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ
ครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณโมโน 29 แล้วก็เทศบาลเมืองพัทยาให้เรามีส่วนร่วมอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เรามีส่วนร่วมในเรื่องของเรื่องกิจกรรมของบูธเราบอกบูธนะ3 วันเรามีน้องส้มจี๊ด นะฮะแล้วก็มีน้องอุ่นใจแล้วก็ของรางวัลสำหรับคนที่มาร่วมกิจกรรมบูธแล้วก็เรามีสนับสนุนเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในการถ่ายทอดกิจกรรมเขาดาวครั้งนี้นะฮะสู่ช่องโมโน 29 แล้วก็ออกไปสู่สายตาคนทั่วโลกนะกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ครับ
ครับก็ในเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับเรามีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทุกๆอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่สำคัญก็คืองาน PATTAYA COUNTDOWN ในปี 2025 นะครับร่วมกับ Mono 29 นะครับก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับได้มาท่องเที่ยวนะครับในจังหวัดชลบุรีในพัทยานะครับนอกจากกิจกรรมแล้วเนี่ยเรามีสถานที่ท่องเที่ยวมีร้านอาหารคาเฟ่นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาทางมิชลินเนี่ยก็เพิ่งได้ประกาศนะครับว่ามี 5 ร้านนะครับที่เป็นร้านอาหารที่อยู่ในเขตพื้นที่ในพัทยาด้วยนะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยใช้เวลาในช่วงวันหยุดพักผ่อนนะครับในช่วงปลายปีนะครับในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยมาสนุก กับด้วยกันนะครับกับครอบครัวรวมถึงได้มาท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆในชลบุรีและพัทยาครับ